สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เชฟกระทะรั่วนะครับ มาทำแนวกินนะครับ ทำอะไรครับเชฟ ดูครับอันนี้เชฟกระทะรั่วครับ น่าจะเป็นผัดเครื่องในไก่นะครับ ทุกคนครับ อันนี้สูตรสูตรผีสิงนะครับ เขาบอกว่าสูตรผีสิงนะครับ
อร่อยจนลูกบวช
<laughs> เอาว่ากันไปนะครับผม อ่าดูนะครับ อันนี้เชฟกระทะรั่วนะครับ มาจากแดนไกลนะครับ <coughs> ติดตามได้นะครับผมเชฟกระทะรั่วของเรานะครับ เป็น อ่ามือใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ดูไกลๆเอานะครับ
เอามาแล้วบ่เครื่องปรุง
นี่เลย
มีมากครับ
อ่าเดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูอีกนะครับ